มาค่ะวันนี้ทานอาหาร คนเดียวตามเคยนะคะ เมนูวันนี้เราก็จะแอบกินนะคะ ส้มตำถั่ว โดนด่าไปเรียบร้อยอ่ะ ตำถั่วกับเขียดทอดนะคะเหม็นคุ้งบ้านเลยค่ะนึกว่ามันจะไม่เหม็น อย่าหาทำนะคะ อร่อยรัวๆ อับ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  ต้องรีบกินให้หมดค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะคะที่ แดดออกค่ะ <coughs> เพชรจะไปยิมค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่จะไปยิมเพราะว่า จากที่ป่วยมา2อาทิตย์ค่ะแล้วก็ต้องยุ่งเรื่องบ้านยุ่งเรื่อง การทำโน่นนี่นั่นเลยไม่มีเวลาไปยิมค่ะหลังจากที่ป่วย พอวันนี้หลังจากที่จัดการเรื่องบ้านเรียบร้อยค่ะ เข้ามาตีราคาถ่ายรูปเก็บของย้ายโน่นย้ายนี่เรียบร้อยแล้ว เพชรก็ได้เวลาไปยิมค่ะ ไปยิมช่วงนี้ก็ถึงแม้ว่าจะอยู่เข้าใน ช่วงปกตินะคะ แต่ว่าที่ยิมก็ยังมีการจองเวลาเพื่อเข้าไปค่ะ อย่างที่คลิปก่อนๆเพชรเคยตั้งเป้าไว้นะคะหลังจากปีใหม่เพชรจะเอาน้ำหนักลงให้ได้3 เดือนต่อ5 กิโล 1 เดือนผ่านไปค่ะสรุปแล้ว น้ำหนักไม่ลงนะคะน้ำหนักขึ้นค่ะ เพชรเลยคิดว่าจะลองแผนใหม่ค่ะก็คือจะเริ่มดื่มกาแฟดำค่ะ ปกติเพชรจะดื่มกาแฟใส่นมใช่ไหมคะแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็นดื่มกาแฟใส่นมแล้วก็จะลองทานค่ะทานก่อนที่ไปยิมเพราะปกติตื่นมาไปยิมเพชรจะไม่ทานอะไรเลย อีกอย่างหนึ่ง ก่อนไปยิมค่ะเพชรจะทานใช่ไหมคะก่อนไปยิม คิดว่าในจุดนั้นนะคะเพชรก็จะยังทำอยู่ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เราทานอาหารเย็น ช้าเกินไปค่ะช่วงที่ป่วยค่ะทั้งของหวานทั้งอาหารต่างๆโภชนาการเพชรก็ไม่ได้คุมค่ะเพชรจะทานอย่างเดียวเลย2 อาทิตย์ไม่ได้ออกกำลังกาย คิดว่า3 อาทิตย์ค่ะไม่ได้ออกกำลังกายทีนี้มาลุ้นกันค่ะว่าเดือนนี้เพชรจะลงบ้างไหมบอกได้ว่า ขึ้นมา1 กิโลค่ะตอนนี้ น้ำหนักขึ้นมาเก็บ1 กิโล จะพยายามหักดิบตัวเองไหม ไม่นะคะ หักไม่ได้ เพราะว่าอาหารคือจิตใจชีวิตจิตใจของเพชร ทำงานทุกวัน กลับมาต้องได้ทานอาหารดีๆ อาหารเย็นที่เราชอบอะไรเงี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเพชรขออนุญาตตอบคอมเมนต์แฟนคลับก่อนนะคะ FC ก่อนที่จะไปยิมค่ะ อู้ตายลืมนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปเอานาฬิกาด้วย
โอ้แสงแดดค่ะพี่น้องค่ะ แสงแดดในยามเช้า สุดยอดค่ะ เห็นไหมคะ สภาพถนนหนทาง วันก่อนนี้น้ำแข็งละลายค่ะ <coughs> พอน้ำแข็งละลายใช่ไหมคะ หิมะละลาย เสร็จแล้ว กลางคืนมาหนาวอีกค่ะ เมื่อวานก็หนาวอีก ก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ จากหิมะ ที่ขาวโพลงตกมาใหม่ๆสวยงาม ก็กลายเป็น น้ำแข็งเล่นไอซ์สเก็ตได้อย่างสบายค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทิ้งช่วงในการออกกำลังกายไป3 อาทิตย์ วันนี้มาเริ่มใหม่ค่ะ ไม่รู้ ระบบของหัวใจ การ เขาเรียกว่าการอะไรนะ การหายใจ การเต้นของหัวใจจะเป็นยังไง ก็มาลุ้นค่ะ วันนี้เพชรออกหน้าท้องค่ะ ยังไม่ cardio เพราะว่า สังเกตได้จากตัวเองเวลาวิ่งไปทำงานวิ่งไม่ได้แล้วจะเจ็บหน้าอกมากค่ะ ดังนั้นก็เลยคิดว่าลองช้าๆไปก่อน จะเป็นการดีค่ะ ขนาดออกกำลังกาย <laughs> ดูค่ะ ขนาดออกกำลังกายนี่ยังต้องระวังนะคะ เพราะ <coughs> เรา ยังไม่อะไรนะแข็งแรงหลังจากที่ป่วย มานานค่ะระบบของหายใจก็ ไม่ปกติ ไม่ได้เป็นโคโรนานะคะ แต่เป็นแค่โรคหวัดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ลื่นหัวทิ่มกันค่ะ
Jeg har vært <clears throat> på oppkjøring. Ikke bestått. Derfor jeg tenkte hvorfor er hodet mitt prøver å ta den bort. อะไรไหม Men det går bra.
Er det sant?
Ja, jeg gidder.
Går det bra?
Kjører for sakte.
Er det sant?
Ja.
Var det det han sa?
Fordi jeg så ikke før jeg går på motorvei, ikke sant, så ikke skilt. Jeg trodde 80,
Ja.
så koser meg 80, plutselig 90, så <laughs> speed up 90.
Du kjørte for fort?
For sakte.
For sakte.
Ja.
Og så når avkjøling, ikke sant?
Ja.
Avkjøling. Jeg ikke bremser, men jeg er usikker. Er det vei eller sånn? Og så jeg prøver, hva heter det? Laura fast, og så inn. Ikke lov, må være 90. Og så bremse. <laughs>
Når er det du kan ta den på nytt igjen, da?
Åh, etter en måned. Men det er ganske lang kø.
Ja, dette klarer du, vet du.
Ja, håper det. Men det går bra. Men det er for vondt når man ikke består.
ค่ะหลังจากที่เพชรออกกำลังกายด้วยเครื่องแล้วเพชรก็มาออกกำลังกายกับกลุ่มเทรนเนอร์ค่ะ และก็คนอื่นนั่นก็คือ เข้าคอร์สเล่นหน้าท้องค่ะ อยู่ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ที่นี่เขาก็จะมีการ วิ่งการปั่นจักรยานแล้วก็พวก เล่นหน้าอกหมายถึงบริหาร ลำตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถจองเวลาและก็เข้าร่วม เล่นกับพวกเขาด้วยค่ะ
เราก็เข้าร้านค้า จะซื้ออะไรดีเนาะ ต้องได้จ่ายตังค่ะ ก็ได้ ผลไม้ หมูสับใช่ จะไปทำกาแฟค่ะ เพชรจะทำกาแฟให้ เอ้ยไม่ใช่ จะทำข้าวต้มไปฝากเพื่อนที่โรงพยาบาลนะคะ ข้าวต้มหมู หนาวค่ะ กินบลูเบอร์รี่หมดไปแล้ว เกือบ1กล่องนะคะ นี่คือกล่องละ19โครนค่ะ ถ้าอยากรู้ราคาว่าแพงหรือไม่ก็เอา4บาทคูณเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นเงินไทยนะคะ เพชรก็ซื้อผลไม้ มาตุนค่ะ เพราะว่าชีวิตติดหวานค่ะ ดีกว่ากินขนมอะไรประมาณนี้ แต่ไม่เลย ไปถึงเพชรก็จะดื่มน้ำชากับขนมเค้กค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเอาเค้กไปฝากเพื่อน สุดท้ายไม่มีที่เก็บนะคะ ต้องเอามาเก็บ ที่บ้านอีกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เราจะไปลุยกันต่อนะคะ ลุยกันต่อ เส้นทางราบเรียบมาก ราบไปด้วยน้ำแข็งนะคะ ดูค่ะ จะ เป็นอย่างนี้ทุกเส้นทางค่ะ บื้อเพชรจะขึ้นได้หรือไม่เนี่ย นี่คือเส้นทางเดินนะคะ มาลุ้นกันว่าเพชรจะลื่นหรือว่าอะไรนะคะ มือนี่ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ มือหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋า เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้มือ ในการ ถ้าเกิดเราล้มอะค่ะ เป็นการเขาเรียกอะไร ค้ำจูนเหรอ ค้ำเหรอ Protection ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนี่เรียกว่าอะไรอะ ป้องกันไม่ให้หัวหรือว่าสิ <coughs> วัสดุอุปกรณ์ อย่างอื่นที่สำคัญฟาดพื้น นี่ค่ะ เราก็ไม่ต้องเดินทางสิคะเราก็เดินข้างทางค่ะ ขนมเค้กค่ะขนมเค้ก ใบเตย อร่อยชื่นใจ ฟินสุดๆ เราก็จะได้เวลาแล้วนะคะ ช่วงนี้มาดามอยู่ในช่วงทำความสะอาดนะคะ ไปยิมเสร็จแล้วกินอิ่มเสร็จแล้วเราก็จัดการเลยค่ะ ถูบ้านค่ะ สมัยเด็กๆเราก็จะได้ถูทุกวันนะคะ ถูแบบนี้ค่ะที่บ้าน เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ เวลาถูแม่ก็จะสอนถอยหลัง ตอนเด็กๆเราก็ถูสารวัตรใช่ไหมคะ เราก็วิ่งจูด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  เห็นไหม บทเรียนที่แม่สอนเราก็ได้เอามาใช้นะคะ เอามาใช้ ถูเข้าไปค่ะ เพื่อความสะอาด เป็นแม่ดามดีดี อีแจ๋วทำงาน มาค่ะวันนี้ทานอาหาร คนเดียวตามเคยนะคะ เมนูวันนี้เราก็จะแอบกินนะคะ ส้มตำถั่ว โดนด่าไปเรียบร้อยค่ะ ตำถั่วกับเขียดทอดนะคะ เหม็นคุ้งบ้านเลยค่ะ นึกว่ามันจะไม่เหม็น อย่าหาทำนะคะ อร่อยเป็นตัวยั่ว อบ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  ต้องรีบกินให้หมดค่ะ โอ้ ข้าวก็อย่างเงี้ยแหละ ข้าวกับ ตำถั่วก็ดำ เมนูดำๆค่ะวันนี้
Ser deilig ut, da.
Kick.